Why many people look at me?
Because you weird.
<laughs> มีคนมองเยอะมากเลยอ่ะ เราที่ประเทศของเราไม่สวยอ่ะ แต่เรามานี่เรารู้สึกว่าเรา popular มากเลยอะค่ะ คนมองเยอะมาก เหมือนเห็นของแปลก ต้องพยายามหาอะไรมาบังหน้า โอ๊ย ฉันเป็นดารา น่ามองอย่างเงี้ยนะ มองอย่างเงี้ย มองอย่างเงี้ย อร่อยมาก กินคนเดียวเลย
ไม่หยุด
กินไม่หยุด
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
Tina.
ไทยแลนด์ no taman
No existe el
แถวยาวมากแล้วอาจจะต้องต่อรอประมาณ2 ชั่วโมงเราไม่ไหวนะคะ มีเคเบิลแล้วไม่ใช้ ไม่อยากเสียตังค์ออกกำลังกาย จ้าดา เช้านี้ที่เมืองซัลตา ซัลตา
Salta.
ซันตา เดี๋ยวพวกเราจะไปเดินเล่นกันนะคะ ไปเดินเที่ยวเมืองกันจ้าว่ามีอะไรบ้าง ซัลตาประเทศอาร์เจนตินา เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในหุบเขาเล ซึ่งสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 1,152 เมตร และเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอาร์เจนตินา Hola. Hola. จ้านา สองฮอทดอก อันนี้นะคะ ราคาเพียง 500 เท่านั้นจ้า แก้หิวได้ มีใส่ มันฝรั่งที่เป็นแบบทอดๆข้างบนด้วยนะคะ อร่อยดี และจากตลาดนั้นนะคะ เราก็ได้สิ่งนี้มา มันคือ แมกเนตติดตู้เย็นนะจ๊ะ เอาไปติดตู้เย็นที่บ้านเนาะ เป็น free museum นะคะ คนก็จะเยอะๆหน่อยจตุรัสเสียดายมากเลย เขากำลังซ่อมปรับปรุงอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้แบบ ถ่ายให้ดูสวยๆเนาะ แต่ยังไงแล้วก็แล้วแต่ตึกราบ้านช่องก็สวยอยู่ดีค่ะ อันนี้คือที่สำหรับทำไวน์ค่ะ ดู หนังสัตว์นะเนี่ย โอ้โห a lot of ส้มเลย ป๊อปคอร์น100เดียวเอง รสน้ำผึ้งด้วยจ้ะ อร่อยไหมอ่ะ อืม ทำสดๆ ใหม่ๆเลยนะ New is new อืม อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากกินคนเดียวเลย ทั้งถุงใหญ่
ไม่หยุด
<laughs> กินไม่หยุด
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้ ความหาทำของจาเวียค่ะทุกคน เขามีเหมือนกับ cable car ขึ้นไปดูบนภูเขานะคะ แต่ว่า คุณจาค่ะ ไม่อยากจะต่อแถวรอนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า แถวยาวมากและอาจจะต้องต่อรอประมาณ2ชั่วโมงเราไม่ไหวนะคะ นางก็เลยจะเดินขึ้นจ้า โอ้ยทีนี้ก็ลำบากอีฉันแล้วค่ะ ขึ้นเขานะเธอ Hola. Hola, hola.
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 ใกล้ถึงแล้วก็จะเจอทางรถยนต์แบบนี้นะคะ ใกล้ถึงแล้ว หาทำ ซานเบลาโด
<laughs> Bernardo.
เบรโด
Bernardo.
ไปแล้วใกล้หมดแล้วไป ว้าว นั่นไง นั่นไง มีเคเบิลแล้วไม่ใช้ไง มีเคเบิลแล้วไม่ใช้ ไม่อยากเสียตังค์ออกกำลังกาย จ้าดา สวยงาม ทุกคนค่ะอาร์เจนตินามีเรื่องประหลาดอย่างหนึ่ง <laughs> คือ
You can show this.
นี่เลย มองให้เห็นเลย นี่
From 9:30 to 1 and then from 5:30 to
เขาจะทำงานกันแค่ตอน 9 โมงถึงบ่าย 1 เสร็จแล้วเขาจะพักประมาณ 3 ชั่วโมง จะเปิดอีกทีตอน 4 โมงเย็น โอ้ ประหลาด <laughs> พักกินข้าวกันแบบจริงจัง ไม่ขายของ ปิดร้านแบบรูดลูกกรงเลยนะทุกคน แล้วค่อยมาเปิดอีกทีตอนบ่าย 4 โมง อุ้ยถ้าเป็นเมืองไทยนะ เวลาเป็นเงินเป็นทองถูกต้องไหม เราขายตลอดจันทร์ถึงอาทิตย์ อาทิตย์ถึงจันทร์นะแต่ว่าที่นี่ไม่จ้ะ เวลาพักก็คือเวลาพักนะจ๊ะ <laughs> ต้องเคารพวัฒนธรรมกันด้วย แล้วลูกค้าก็ยืนรอกันอยู่หน้าร้านเดินเตะๆไปมาก็ไม่มีใครเปิดไง ประหลาด โอ้ยสวยจังเลย สีสวยมาก ว้าว เจ้าเวลบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นโบสถ์สีประมาณนี้นะคะ สวยมากเลย
Después le muestro a los tailandeses lo que comen en Argentina.
Tailandia no tamal.
No existe el tamal allá. Sí, bien lejos.
¿A dónde vive?
Corea, por ahí.
Pero usted no es chino.
El chicken. Where you want to go? Do you see?
นี่คือสิ่งที่เราได้มานะคะ มีส้มมะเขือเทศ มิลาเนซ่าที่เป็นเนื้อชุบแป้งทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดที่บ้านเนาะ แล้วก็ ตะมัน แวะซื้อแซนด์วิชกันจ้า ใช้ได้ เป็นเนื้อบางๆค่ะ แล้วก็มีชีสแผ่น อร่อยอยู่นะ กลับมาถึงห้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองกินตำมันกันนะคะตำมันเนี่ยทำมาจากข้าวโพดนะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับข้าวโพดทุบๆๆว่าถ้าข้าวโพดเฉยๆเนี่ยจะเรียกว่า humitas นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวโพดแล้วมีเนื้อไส้เนื้ออยู่ข้างในจะเรียกว่าตำมัน ทางตอนเหนือของอาร์เจนตินาเนี่ยกินตำมันเยอะมากค่ะ ตอนนี้เราอุ่นกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองกินกันจ้า โอ้ยร้อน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  วันนี้นะคะที่เราจะกินเราก็จะกินกับสลัด จาเวียเขาบอกว่าเขาอยากกินแบบ healthy healthy กินกับมะเขือเทศนะคะ โอ้ยน่ารักเนาะทำเหมือนแบบ candy เลย น่ารักจัง แสดงว่าข้าวโพดเขาใหญ่จาเวีย ร้อนๆเลย โอ้ยออกมาแล้วค่ะ ออกมาจะเป็นคล้ายๆกับ แบบนี้อ่ะบรุกอ่ะ เกือบตกรสชาติน้องจะเป็นยังไง อุ้ยมีไส้เนื้ออยู่ข้างในจริงๆด้วยค่ะ เนื้อแบบเนื้อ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 เลยดูดิ อ่ะกินกัน ข้าวโพดที่นี่เขาจะต่างจากบ้านเราข้าวโพดเขาไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ มันก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับ ธัญพืชอ่ะ แล้วก็มีไส้เนื้อแบบจุกๆ เค็มๆมันๆ อร่อยดีนะ บางคน เขาก็ชอบใส่เกลือเพิ่มหรือ บางคนก็โรยน้ำตาลแล้วแต่